สวัสดีค่ะทุกคน Guten Tag Leute ค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาปั่นจักรยานนะคะ ในฟาร์มนะคะ ในประเทศเยอรมนีนั่นเองนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ มองไปทางไหน ก็เขียวขจีนะคะ เต็มไปด้วยต้นหญ้าต้นดอกไม้นะคะ หรือวัชพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ วันนี้เราก็มาปั่นจักรยานนะคะ ชมวิวและบรรยากาศดีๆ ในหน้าร้อนนะคะ ในช่วงหน้าหนาว เราก็จะเก็บตัวอยู่แต่ภายในบ้านนะคะ เพราะหิมะบ้างฝนตกบ้างนะคะ บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มองไปทางไหน ก็มีแต่ต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวนะคะ รอเวลาที่จะผลิใบในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือหน้าร้อนนั่นเองนะคะ อยู่ในช่วงหน้าร้อนนี้ ใครที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศหรือต่างแดน ก็จะมีความสุขมากๆค่ะ ในช่วงหน้าร้อน เพราะว่าได้ชมดอกไม้สวยๆ และชมบรรยากาศดีๆ ในช่วงหน้าร้อนนั่นเองค่ะ วันนี้ชมบรรยากาศธรรมชาติจุใจแล้วเราก็ขอตัวปั่นจักรยานกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนพบกันคลิปหน้าค่ะ